เจจะไปส่งมอบรถยนต์นั่นก็คือบริการ Drive to you จากทาง Panda Speed นะคะ ให้กับลูกค้าวันนี้นะคะ ส่วนบริการอื่นๆนะคะ ที่ทาง Panda มอบให้นะคะ ก็จะมีขัดเคลือบสีนะคะ นอกตัวรถนะคะ และส่วนภายในตัวรถนะคะ เราก็จะมีบริการ car spa ภายในตัวรถนั่นก็คือการทำความสะอาดรถนะคะ เต็มระบบนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบฟังก์ชันต่างๆ ภายในตัวรถอีกด้วยค่ะ
ประทับใจค่ะ
น้องเจบริการดีไหมคะ
ดีมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอให้รถคันนี้เฮงๆร่ำรวยนะคะนำเงินนำทองมาให้พี่สาวลินนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเจนะคะ ที่ Panda Speed อีกเช่นเคยค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้เจไม่ได้มารีวิวรถแต่อย่างใดนะคะ วันนี้เจจะไปส่งมอบรถยนต์ นั่นก็คือบริการ Drive to you จากทาง Panda Speed นะคะ ให้กับลูกค้าวันนี้นะคะ ส่วนบริการอื่นๆนะคะ ที่ทาง Panda มอบให้นะคะ ก็จะมีขัดเคลือบสีนะคะ นอกตัวรถนะคะ และส่วนภายในตัวรถนะคะ เราก็จะมีบริการ car spa ภายในตัวรถนั่นก็คือการทำความสะอาดรถนะคะ เต็มระบบนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบฟังก์ชันต่างๆ ภายในตัวรถอีกด้วยค่ะ และระบบภายในตัวรถและนอกตัวรถนะคะ สามารถให้ลูกค้านะคะใช้งานได้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ ถ้าหารถนะคะ แนะนำที่ Panda Speed ค่ะ เรามีบริการตรงนี้เพิ่มเติมให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันที่บ้านกันต่อกันดีกว่าค่ะค่ะวันนี้เป็นบริการส่งรถ Drive to you นะคะ ถึงหน้าบ้านลูกค้านะคะ วันนี้หน้าบ้านลูกค้าจะไม่สะดวกนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะ สภาพอากาศเปลี่ยนแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้นะคะเจนไม่ได้มารีวิวรถมาส่งรถนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แนะนำตัวลูกค้าก่อนเลยว่าเออเป็นลูกค้าที่มารับรถนะคะ เชิญแนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะสวัสดีเหลือแพงค่ะ
แล้วก็น้อง แล้วก็พี่
วรวุฒิครับ
ค่ะ เอ่อพี่สาวรินนะคะ เป็นอาชีพนะคะค้าขายแล้วก็รับเงินสดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วอาชีพของพี่สาวรินนะคะ สามวันนะคะ ก็สามารถอนุมัติรับรถได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการรับเงินสดนะคะ พี่สาวรินนะคะ ก็รับรถได้อย่างรวดเร็วและก็ทันใจใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วไม่ว่าอาชีพไหนๆพี่สาวรินบอกเอ่อใครที่กำลังมองหารถนิดนึงค่ะ ว่าแนะนำให้มาซื้อรถที่แพนด้าประทับใจด้านไหนบ้างคะ
เอ่อ การบริการแล้วก็อะไรอ่ะ การให้ข้อมูลแล้วก็คำแนะนำหลาย ๆ อย่างเอ่อประทับใจค่ะ
น้องเจบริการดีไหมคะ
ดีมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะสำหรับเจแล้วก็คุณสาวรินแล้วก็น้องเนมแล้วก็พี่
ค่ะ สี
พี่ตีลากันไปก่อนนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ และคันหน้านะคะ ขอให้พี่สาวรินนะคะ มาซื้อรถกับทาง Panda อีกนะคะ เจขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ ส่งมอบตุ๊กตาที่ระลึก Panda Speed นะคะ ให้กับพี่สาวรินและครอบครัวนะคะ ขอให้รถคันนี้เฮงๆร่ำรวยนะคะนำเงินนำทองมาให้พี่สาวรินนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Panda Speed Drive Your Dream ขับเคลื่อนความฝันของคนที่ฝันอยากจะมีรถ